สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิก สวัสดีพี่น้องทุกท่านครับ วันนี้นะครับเอ่อเนื่องจากผักนะครับของผมเนี่ยเรดโอ๊กแล้วก็ผักกาดหอมอิตาลีนะครับ ได้กำหนดแล้วนะครับนะก็เดี๋ยววันนี้ มีเมนูแล้วครับ เดี๋ยวผมจะนึ่งปลาแล้วก็เอาไปทานนะครับ วันนี้ก็เลยมานะครับ มาถ่ายให้พี่น้องดูครับอะไรผมจะตัดแล้วนะครับอ่ากระถางเบอร์อันนี้เบอร์สิบสองนะครับอันนี้เบอร์แปดนะครับ แล้วก็พวกเข่งพวกอะไรพวกนี้ครับเข่งตรงเข่งแตกกระมังแตกปลูกได้หมดครับนะกระมังแตกๆอย่างเงี้ยนี่ครับนี่ตัดออกมาแล้ว อันนี้คือผักกาดหอมนะครับนี่นี่ผักกาดหอมอิตาลีนะ ชอบนะครับ อันนี้เราปลูกเอาไว้แบบปลอดสารเคมีร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ดีต่อสุขภาพมากๆนะครับ นะเนี่ยครับหนึ่งหัว ก็นี่ครับ ตัดให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวตรงนี้เราก็ต้องไปแช่น้ำเนาะแช่น้ำหน่อยนะมันจะมียางอยู่ตรงนี้นะครับนะ วางไว้นี่ก่อนนะครับอ่ะ อันนี้ก็ดินนะครับพี่น้องเห็นดินผมแล้วนะอ่านี่ครับเห็นไหมครับร่วนๆนะครับ ไม่อุ้มน้ำมากจนเกินไปนะครับ แล้วก็ไม่ไม่ น้ำไม่ผ่านมากจนเกินไป คือให้เขาพอดีพอดีนะครับนะมีแกลบนิดหน่อยดินร่วนๆนะครับ เวลาพี่น้องผสมแล้วก่อนจะปลูกแนะนำให้ลองเอาน้ำราดดูนะครับ ให้เขาอยู่ตัวสักพักแล้วลองดูที่ว่าดินเขาเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ทดลองปลูกอ่ะนี่ครับ ตัดต่อเลยครับ ครับก็มันดีต่อสุขภาพเรานะครับ ตัดแล้วก็แช่น้ำนิดนึงนะครับ ระวังยางเขาจะได้ไม่ขมอย่าให้ยางเขาโดนกันนะครับเดี๋ยวจะมียางออกมาขาวๆเห็นไหมครับเนี่ย นี่แหละครับ ยางตัวนี้ก็ทำให้ขมได้นะครับนะเวลาเราวางสองหัวลงไปนี้ก็อย่าให้เขา ยางไปติดใบมันจะได้ไม่ขมนะครับนะ ก็เล็กๆน้อยๆอ่ะ นี่ครับเรดโอ๊กผมอยากทานมากเลยผมยังไม่ได้ลองนะครับเพิ่งปลูกอ่ะ นี่ครับ นี่โอ้โหผมชอบสีสวยนะครับมันจริงแล้วสีสวยจน จนไม่น่าทานไม่อยากทานเก็บไว้ นะครับแต่ก็แบบต้องลองผักสลัดดีมากนะครับ ทำสลัดแล้วก็พวกแก้มเราจะแต่จริงๆกินได้หมดนะครับจะทานได้หมดนะครับอยากจะทานกับอะไรก็ทำผมทานดิบผมก็กินมาแล้วมันเปล่าๆเลย นี่ครับหัวหนึ่งโอ้ก็หนักเหมือนกันเนาะ นี่ครับ นี่ครับยางเขาเห็นไหม พวกนี้เขาจะมียางตรงนี้นะครับเวลาเราตัดเดี๋ยวเราไปแช่น้ำไว้ก่อนนะ นะครับแล้วเราก็ค่อย แช่ตู้เย็นไว้ก่อนก็ได้ถ้าเรายังไม่ทานนะเพื่อป้องกันให้เขากรอบนะครับ ก็พวกนี้เขาจะชอบน้ำมากนะครับนะชอบน้ำมากๆเพราะว่า อย่างร้อนจะจัดอย่างกลางวันเนี่ยผมจะก็จะ เช้า กลางวันเย็นเลยนะครับถ้าร้อนมากก็ ย้อนแบบว่าโอ้โหเราสัมผัสได้เลยนะครับก็เช้าสายบ่ายเย็นเลยนะครับ เพราะว่าพวกนี้เวลาผมดูแลด้วย ขี้ควายป่นๆแห้งๆนะครับเนี่ยทุก สิบห้าวันเราก็โรยสักครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ทางใบผมจะใช้ เป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงสามช้อนโต๊ะฮอร์โมนนมสดหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับใส่น้ำหนึ่งลิตรเขย่า แล้วก็นำมาฉีดพ่นนะครับทุกสองวันสามวันได้หมดนะครับ นะครับไม่มีข้อจำกัดนะครับพวกจุลินทรีย์กับฮอร์โมนเนี่ยดีมากนะครับอันนี้คือเป็นขึ้นช่ายนะครับเดี๋ยวก็จะไปนึ่งปลานะครับ ผมปลูกไว้เดี๋ยวผมจะขยายพันธุ์ต่อนะครับอันนี้ก็เล็มใช้ไปเรื่อยเลย นะครับปลูกไว้หนึ่งเข่งนะครับแต่ก็งามดีครับเข่งเบอร์หกนะครับดินสูตรเดียวกันเลยนะครับ นะครับดินก็แนะนำนะครับพี่น้องเลือกดิน ดินถุงที่ที่ดูแล้วดินเยอะๆมีร่วนๆนะครับไม่เอาเป็น เลือกหน่อยนะครับดินถุงก็มีขายหลายๆร้านเราก็เลือกหน่อย ดินถุงที่มีเอ่อเป็นดินเยอะๆหน่อยแล้วร่วนไม่ไม่เป็นก้อนเยอะก้อนเยอะนี่คือดินเหนียว นะครับเพราะเวลาเราเราเอามาปลูกแล้วรดน้ำบ่อยๆดินเหนียวนะมันจะจับตัวกันเป็นปึกแล้วทีเนี้ยรากเขาไม่ไปมันก็ไม่โตนะครับ แล้วเราก็เอามาผสมอีกทีนะครับไม่ได้ปลูกเลยผมว่าซื้อดินถุงจริงนะครับผมซื้อมาเจ็ดถุงร้อย นะครับแล้วผมก็เอามาผสมสูตรของผมอีกทีหนึ่ง ผมก็ใส่ขี้ควายป่นๆแห้งๆลงไปนะครับ แล้วก็มีแกบนะครับแกบดิบก็จะทำให้มันเก่าซะก่อนนะครับก็หมัก แล้วก็มีปูนขาวเพื่อฆ่าเชื้อมีถ่าน มีถ่านดำตำลงไปแล้วก็มีขี้เถ้าขี้เถ้าจากเตาถ่านที่เราทำอาหาร ก็โรยลงไปแล้วก็คลุกเคล้านะครับแล้วก็เก็บไว้เวลาเราจะปลูกเราก็นำมาปลูกนะครับ เราก็ทดลองดูผมทดลองดูก่อนนะครับเวลาผมผสมดินเสร็จผมก็ทดลองดูเอามาราดน้ำรดน้ำดูว่า เอ่อน้ำเขาระบายดีไหมนะครับ แล้วก็อุ้มน้ำดีไหมพอประมาณไหมไม่มากไม่น้อยเกินไป
กรอบมาก
นะครับ แล้ว ก็ พอเราดูว่าน้ำลงดีอะไรดีเงี้ยเราจะปลูกเราก็เอาทดลองดูนะครับสักต้นสองต้นดูก่อนถ้างามดีได้ผลเราก็ขยายต่อได้เลยสูตรดินเรานะครับก็ศึกษาดูครับไม่มีอะไรตายตัวนะครับ บางทีมันเป็นที่อากาศของแต่ละพื้นที่ด้วยนะครับแต่ละบ้านด้วยบ้านผมนี่ร้อนมาก ผสมดินสูตรนี้ใช้ได้แต่บางบางบ้านเขาก็ดินดีอยู่แล้วนะครับ เป็นที่อากาศด้วยนะครับปลูกผักพวกนี้นะครับเดี๋ยวผมจะขยายต่อไปนะครับวันนี้ก็นำเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะครับการตัดเดี๋ยวเอาไปทานนะครับ ทำคลิปให้ดูเล็กๆน้อยๆครับว่าปลูกเอาไว้ทานเองก็นะครับได้สุขภาพนะครับได้ ได้ปลูกได้ดูแลได้ออกกำลังแล้วก็ได้ทานผักที่มันปลอดสารเคมีนะครับ ผมไม่ได้ปลูกน้ำนะผมปลูกดินนะครับนะก็ไม่มีโรคอะไรนะครับก็ดูแลเราดูแลเขานะครับนะโรคไม่ค่อยมีหรอกครับ นะครับก็ครับวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะหาอะไรมีสาระมาฝากอีกนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ